กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่บริเวณลาซานแปดสิบเจ็ดแขวงบางนาเขตบางนาหรือว่าบริเวณใกล้เพอร์เฟคคาร์หรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ออนไลน์ทั่วทุกทั่วทั้งโลกเลยนะเพราะว่ารายการของเราออนไลน์ทั่วโลกครับเข้ามาแล้ว subscribe กระดิ่งอย่าได้ขาดครับผมเพราะไม่เช่นนั้นคุณจะพลาดรถดีๆเหมือนที่อยู่ด้านหลังผมอย่างนี้ครับ ที่อยู่ด้านหลังผมคันนี้เป็นรถ B segment ยอดนิยมครับหรือว่าเป็นรถเก๋งขนาดเล็กนะครับผมถ้าแบ่งตามจริงๆนะจะเป็น segment B เพื่อนซีต่างค่ายของเขา Jazz City Yaris Mazda สอง เอ็ม จี สาม เอ็ม จี แซด เอช จัดอยู่พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เห็นโลโก้ก็รู้แล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นแบรนด์ยอดนิยมครับยังได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับผมกับรถรุ่นนี้ สังเกตว่าทำไมผมจะพูดเกริ่นนำนานหน่อยใช้รุ่นนี้อยู่ครับผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ดีไม่ได้เลือกมาใช้แน่นอนครับ อันนี้เป็น Honda City เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับปีเดียวกับรถที่ผมใช้อยู่เลยแต่ว่ารุ่นนี้ เรียกว่า เอาใจคนที่ชอบในเรื่องของอารมณ์ความเป็นสปอร์ตกับอยากได้รถราคาไม่เกิน สามแสน นะจำไว้นะครับท่านคุณผู้ชมคุณดูคลิปนี้นะถ้าคุณมีโจทย์อย่างนี้อยู่คุณห้ามพลาดเลยนะรถปี สิบสอง ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น ราคาไม่เกิน สามแสน ผ่อน ห้าพัน ปลายๆ คุณดูนะครับผมคุณสมบัติตามนี้ผมบอกเลยหาไม่หาเจอไม่ค่อยง่ายจะเท่าไหร่ จากที่ทำในวงการรถมานะ โอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าประเด็นเลย หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์แมนนวลมาให้จากโรงงานเลยครับสายซิ่งชอบไม่ต้องไปชนไม่ต้องเอาไปสับที่ไหนแล้วกระจังหน้าโครเมียมเพราะเป็นตัว Minor Change มาแล้วมีไฟหน้าเป็นแบบโคมฮาโลเจนมาให้นะครับผมกระจังหน้าโทษครับกันชนหน้าเป็นของตัว Minor Change สีเดิมๆนะครับสีขาวมุกใครออกรถ Honda สีขาวมีค่าสีเพิ่มแน่นอนครับในตอนออกห้างของเราไม่มีเก็บท่านเพิ่มครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะ ลูกค้าเอามา turn เอา City ตัว จี เอ็ม สาม ตัวเนี้ยเขาเรียกรหัส Body จี เอ็ม สาม เอามา turn เอาตัว Body จี เอ็ม หก กลับไปนะครับผมก็คือ City ปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะเขาเอากลับไปนะเป็น จี เอ็ม หก ก็ด้านหน้าเห็นกันบนท้องถนนเยอะอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีอะไรพูดเยอะ ขออนุญาตด้านซ้ายได้เลยครับ ด้านซ้ายลูกค้าไปใส่ล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะ เจ้าของเดิมเขาใส่ล้อแม็กมาเรียบร้อย ใครที่ชอบล้อออฟเซ็ตประมาณนี้มาดูได้นะ ไม่ติดซุ้มล้อแน่นอนครับ ความสูงระหว่างซุ้มล้อมีเยอะมาก ดอกยางใหม่ๆ ยางลึกๆเลยครับ ผมกดไปนี่ยังนิ่มๆอยู่เลย ค่า treadwear โอเคมากนะ ฟิล์มดูแล้วเป็นฟิล์ม หกสิบ ทั้งคันครับผมไม่ประหลอดนะ เป็นฟิล์ม หกสิบ ทั้งคัน มีกันสาดด้านข้างมาให้ พอผมเห็นรถคันนี้แวบแรกก็รู้เลยครับ จุดขายรถคันนี้คือความเดิมๆและความเป็นรถบ้านนะครับ อันนี้พี่โบนัสเป็นคนไปเอามาเอง พี่โบนัสไปส่งรถมานะ ของเรามีส่งรถบริการส่งรถให้ด้วยนะ อันนี้ก็ไปรับกลับมารถแลกรถกันเลยครับ ไปไกลไปไกล เออนิ่มดีว่ะ ไม่ได้มีทำสีมา คือดูด้วยสายตาก็รู้แล้วแหละ มันไม่มีการทำสีมา สายตาเนี่ยครับผมก็คือเนี่ยรู้เลยสีไม่ไม่ได้ทำมา ดูแผงประตูด้านข้างนะแหมแรงจังเว้ย ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูออเดิร์ฟออเดิร์ฟให้ดูตรง scuff plate หน่อย เพราะว่ารถรุ่นนี้หรือว่ารถขนาดนี้ส่วนมากเนี่ยจะชอบมีรอยตรงชายบันได ถ้าไม่มี scuff plate ถึงมี scuff plate ถ้ามีการใช้งานบ่อยๆ คุณจะสังเกตได้ว่ามันจะมีรอยนะ โอเค ด้านหลังฟิล์มไม่ลอกไม่พอง ฟิล์มใหม่ เพราะว่าของผมอะเจ็ดปีแล้วฟิล์มมันจะเริ่มพอง ก็บริเวณด้านท้ายตัวรถครับ เห็นความเป็น minor change หมดแล้วนะ นี่ไฟท้ายแบบ minor change มีสปอยเลอร์หลังเป็น wing อย่างนี้มาให้แพงนะครับ ตอนผมออกห้างผมจำได้ผมซื้อมาก็หลายพันอยู่เหมือนกันนะ พร้อมโลโก้ iVTEC ครับผม อันนี้เป็น dimension ทางด้านขวาของตัวรถ ย้ำนะ เดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์อยู่ที่ห้องเครื่อง เดิมๆนะ ไม่ได้แต่ง แต่เครื่องตัวนี้ดียังไง เดี๋ยวผมพูดให้ฟังครับ แต่ก่อนอื่น คุณภาพสีด้านขวาเงามาก ความจริงเงาทั้งคันแหละ คุณภาพสีโอเคมากเลย แลกเกอร์ก็ดูดีโอเคมากนะ ไม่เห็นรอยความด่างความเหลืองเลยแหละ น่าจะมีการเคลือบสีมาค่อนข้างดีครับผม น่าจะดูแลรักษามาได้อย่างดีมากปะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันหน่อย โอเคครับ ตอนนี้อยู่ด้านในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้ว บอกเลยไม่มีอะไรจะเหล่าไปเยอะมากมาย นอกจากว่า อารมณ์เหมือนย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วตอนออกรถให้ตัวเองนะ ใครดูคลิปที่แล้วอ่ะที่ผมรีวิวรถพี่สาวตัวเองพี่ปุ๊กอ่ะ City สีดำอ่ะอารมณ์คันนี้เหมือนกันเลยนะครับ เป็นรถปีเดียวกัน เอ้ยโทษ City สีดำอ่ะเป็นปี สิบสาม แต่เป็นเกียร์ออโต้ อันเนี้ยมันจะเป็นเกียร์ manual มันจะส่วนมากผู้ชายแต่ชอบในเรื่องของอารมณ์ความเป็นสปอร์ตเนี่ย เป็นเกียร์ manual มาให้จากโรงงานเลยนะ สิ่งที่เหมือนกันคือความใหม่ครับ ว่าพวงมาลัยเนี่ย ไม่มีลอก เพราะว่ารถผมเนี่ยใช้งานทุกวันเนี่ยพวงมาลัยมันจะลอกละ มันจะลอกตามอายุการใช้งานแล้วรถผมมันตากแดดบ่อย อันนี้แสดงว่าเขาไม่ได้ตากแดดบ่อยเลยนะ รถปีสิบสองรถเท่าปีผมก็ ยี่สิบเอ็ดก็ใช้งานไป แปดเก้า ปีแล้วนะเจมส์ก็ไม่ลอกก็ถือว่าไม่ได้ตากแดดถ้าตากแดดตรงนี้มันเป็นมันเป็นยูรีเทนยังไงมันก็ต้องลอกมันไม่ใช่หนังแท้ ก็โอเคนะในเรื่องของสภาพคุณภาพเบาะผมให้ใหม่กว่ารถผม เรียกว่าเจ้าของเก่าก็ดูแลรักษาค่อนข้างดีครับอันนี้ให้ดูเลขไมล์หน่อยนิดนึง ไมล์ก็เป็นไมล์แท้นะครับไม่กลับไม่กอรถปีสิบสองวิ่งมา เจ็ดหมื่น โลก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลยครับแต่รถบ้านใช้น้อยนะครับ คุณภาพเบาะด้านหลังครับเบาะไม่เลอะไม่เปรอะไม่อะไรเลยครับผมเบาะเป็นเบาะผ้าไม่ได้อมความร้อนนะครับ เออทุกอย่างคันนี้โอเคดีใหม่ น่าใช้ครับพี่สำหรับออกรถหนึ่งร้อยผ่อน ห้าพัน ไปปลายๆนะผมแนะนำห้ามพลาดเลยคันนี้นะ แล้วก็ได้รถปีใหม่ปีสิบสองเลขไมล์ เจ็ดหมื่น ไมล์แท้และที่สำคัญเป็นรถบ้านด้วยนะใครหาดูอยู่ เดี๋ยวไปดูราคากันในท้ายคลิปแต่ก่อนจะถึงราคา ต้องไปดูฝาห้องเครื่องกันก่อนครับ ครับตอนนี้อยู่ด้านหน้าห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์เป็นบล็อก แอล สิบห้า เอ นะครับผมแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าตัวนะ อันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงาน ที่ผมบอกไว้เดี๋ยวไฮไลท์อยู่หน้าห้องเครื่อง เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Honda ตัวหนึ่งที่มีความ stroke เนี่ยค่อนข้างยาวครับผมคือการชักของลูกสูบและเครื่องนี้ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับถามว่าดียังไงถ้าไม่ดีจริง Civic เอฟ ซี ตัวเทอร์โบไม่ได้เอาบล็อก แอล สิบห้า มาทำแน่นอน Civic เอฟ ซี ถ้าเกิดไม่ให้ตัวเทอร์โบจะเป็นบล็อก อาร์ สิบแปด แต่ถ้าเกิดคันไหนเป็นเทอร์โบจะเป็นบล็อก แอล สิบห้า ซี นะครับผมจะเป็น แอล สิบห้า ซี ก็เครื่องบล็อก L เดี๋ยวพัฒนาไปต่อยอดกันทุกวันนี้เครื่องตัวนี้ทั้ง City ทั้ง Jazz ทั้ง Civic เล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับผม ใครอยากได้ไป modify หรือเอาจริงๆขับเดิมๆไป map กล่องก็แรงแล้วสำหรับสายซิ่งนะถ้าสายแบบใช้งานธรรมดาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกียร์ manual เนี่ยประหยัดน้ำมันได้เยอะกว่าเกียร์ออโต้ค่อนข้างมากนะใช้ในชีวิตประจำวันเดิมๆก็ได้ซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างแนะนำเลย ขออนุญาตถ่ายให้ดูความเดิมของหัวน็อตหน่อยครับ หัวน็อตฝากระโปรงทุกอย่างหัวน็อตคานด้านข้างนะ เครื่องมันจะไม่เยิ้ม รถคันนี้สตาร์ทเสียงยังปกติครับเพราะว่าอ่า signature ของรถคันนี้เมื่อหลุดเจ็ดปีขึ้นไปจะมีปัญหาในเรื่องของลูกปืนหน้าคลัตช์คอมแอร์แต่อันนี้ดูแล้วไม่มีเจ้าของเขาน่าจะเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วแหละครับผมก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่รู้ดีครับรถทุกอย่างมีทุกอย่างตามการใช้งานหมดครับแต่ทุกอย่าง perfect ที่เราคัดเข้ามามันจะเป็นรถเกรด A ทุกอย่างหมดเลยนะ ก็ดูแล้วโอเคดีคราบน้ำมันไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยครับ สายพานก็ยังไม่ได้เรียบไม่เรียบนี่คือดีนะมันยังสักๆอยู่ ป่ะเดี๋ยวสรุปราคาให้ดูกัน ครับราคาเจ้าน้อง City ปี สิบสอง รถวิ่ง เจ็ดหมื่น สภาพเหมือนป้ายแดงอย่างนี้ ให้ทายราคาเท่าไหร่ ถ้าทายไม่ถูกบอกเลยก็ได้ครับผม ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ สองแปดเจ็ด กับรถปี สิบสอง ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับผมถือว่าไม่ได้สูงเลยครับ ออกรถ หนึ่งร้อย ก็ได้ราคานี้นะ จริงๆราคาตั้งขายอยู่ที่ สามหนึ่งเจ็ด แต่ใน YouTube ในออนไลน์ ผมให้ไปเลยเป็นราคาที่เปิดส่วนลดไปเลยนะ ตั้งแต่วันแรกไม่ต้องมาต่อกันแล้วไม่มีกั๊กครับผม สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ออกรถ หนึ่งร้อย ผ่อน ห้าพัน ไปลายๆครับคุณผู้ชม หรือว่าถ้าใครอยากจะมองเห็นความคุ้มค่าที่มากกว่านั้น ผมแนะนำเป็นโปรโมชั่น top up ของเราครับ โปรโมชั่น top up คุณวางเงินจองเท่าไหร่ ผมลดให้เพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวตามนั้นนะ คันนี้ผมให้สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับคุณผู้ชม สองหมื่น จะวาง ห้าพัน จะวาง เจ็ดพัน จะวาง หมื่นหนึ่ง วางเท่าไหร่ผมลดให้เท่านั้นครับ แต่คันนี้ผมให้สูงสุด สองหมื่น บาท นั่นหมายความว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ในราคา สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ นั่นเท่ากับว่าคุณออกรถ หนึ่งร้อย คุณผ่อน ห้าพัน แค่ หก ปีจบเลย หรือว่าคุณออกรถแค่ สองหมื่น คุณผ่อน ห้าพัน หก ปี จบเลยครับ ค่าใช้จ่ายแฝง ค่าจัดค่าโอน ไม่มี ขนส่งเรียกเก็บแสนละ ห้าร้อย มี แต่ไม่ต้องจ่าย Perfect จ่ายให้ครับ อยากให้คือให้ครับพี่ อันไหนขายได้ผมขาย อันไหนให้ได้ผมให้ ถ้ามาดูรถและชอบมา มาคุยกันผมเต็มที่ให้ครับ ผมช่วยคุณคุยให้ได้แน่นอน ของแถมทุกอย่างไม่มีตัดออกครับ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ขัดเคลือบสี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรอง การรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองกล ถึงผมจะลดราคาไปแล้ว ผมจะมีโปรให้ ผมไม่มีตัดออกนะครับ ทุกอย่างคือความคุ้มครองที่เราซื้อให้คุณลูกค้าครับผม ใครอยากมาเลือกรถก่อน ก็เข้ามาก่อนได้เลยครับ City หลักๆ ตอนนี้ผมแนะนำมี สอง คัน ปี สิบสาม สีดำเกียร์ออโต้ และปี สิบสอง สีขาวเกียร์ manual ครับ ใครอยากเป็นคนเลือกมากกว่าคนที่โดนเลือกมาพี่ เดินมาหาปักได้เลย เดี๋ยวปักจะพาไปเลือกที่ชอบแบบไหนพี่จิ้มได้เลย แต่ไม่มีตู้กระจกให้นะครับ ของเรามีแค่ เป็นเต็นท์แอร์เย็นๆนะครับผม เบอร์โทรด้านล่างนี่ครับใช้สำหรับในการติดต่อกันอยากพูดคุยกันหนึ่งทำไงล่ะหนึ่งคอมเมนต์ได้สองโทรเลยครับสายตรงโทรมาหาปักได้เลย หรือว่าสามใครสะดวกพิมพ์ ทำงานอยู่ไม่สะดวกโทรเมมมาเลยพี่ขึ้นไลน์เหมือนกันหรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ครับผม และที่สำคัญรถดีๆอย่างนี้ผมจะถ่าย YouTube เก็บไว้ลงทุกวันทุกวันนะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยไม่งั้น เผลอๆมาอย่างนี้คุณอาจจะเสียดายเหมือนน้องสวิฟก็ได้ ต้องบอกเลยสวิฟมีหลายคนอกหักกันมากนะครับกับรถอย่างนั้นนะราคาอย่างนั้น คันนี้ใกล้เคียงครับใหญ่กว่าสวิฟ ราคาแพงกว่านิดนึงสูงกว่านิดนึงแต่สิ่งที่ได้มากกว่าโคเลยครับผมยังไงฝากขออนุญาตฝากเพจฝากไลค์ฝากแชร์ฝากปักหุ่นหมีไว้ในความคิดถึงด้วยครับสวัสดีครับ